นางแบบยังเลยนะคะลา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 เดินมาข้างหน้าเลยนะคะเป็นยังไงคะแบบจะรีบแบบจะรีบนะคะโอ้โหนะคะทนแทบไม่ได้ค่ะน้องควานบอกว่าไม่รับแทบไม่ได้ต้องหาควานผู้หญิงนะคะสวัสดีค่ะลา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 นะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะอ้าวเข้าไปข้างในได้แล้วนะคะอายเขา เชือกสุดท้ายน้องคนเล็กของเรานะคะเป็นช้างเพศผู้มีงานะคะภาษาราชการเรียกว่าช้างพายนะคะพายพญาเพศของเราอายุแค่สองปีจากขึ้นอนุบาลสามนะคะยังไม่ได้เรียนหนังสือเลยนะคะตอนนี้นะคะเรียนแบบพี่กวางเรียนแบบช้างใหญ่ไปก่อนนะคะอุปนิสัยนะคะดีนะคะใช้ได้แล้วก็หล่อเหมือนกับวีรภาพเลยนะคะโอ้โหดิฉันชอบชอบนะคะเรื่องรุยนะคะเลยตั้งให้ว่าวีรภาพแล้วกันเอามาเนาะนะคะลุยกันเลยนะคะน้องลุยโอ้โหดูเดินนะคะมีดูเดิน smart นะคะโอ้โหน้องเจเจ ก่อนการแสดงนะคะเราจะต้องเอาเอ็กซ์ไซส์หรือ warm up ทั้งน้องช้างและน้องควานของเราเลยนะคะเมื่อกี้ฝนมันตกชุ่มฉ่ำมันเย็นไปหน่อยนะคะกางเกงเปียกทั้งข้างในเลยเอาใส่กันให้แห้งกันไปเลยนะคะลองดูนะคะว่าน้องช้างจะเอ็กซ์ไซส์แบบไหน warm up แบบไหนนะคะลองดูกันก็แล้วกันว่าความน่ารักมากมายขนาดไหนค่ะไปเลย พอแล้วนะคะโอ้โหพี่ควานน้องช้างแม่ซ้อยแม่ซ้อยจ๋าเขาหยุดไปแล้วชอบจริงๆขอให้หนูละล้าละล้าเนี่ยหนูชอบจริงๆเลยอ้าวว่ายังไงพอแล้วจ้าอ้าวพอเดี๋ยวไม่พอเอาเอาอะไรกันเนี่ยไปได้แล้วโอ้โหเขาแค่ warm up กันนะคะเมื่อเรามาดูนะคะเราจะมาแข่งขันกันนะคะไอคิวท่านก็คือน้องปีเตอร์นะคะอายุเก้าขวบนะคะไอคิวอย่างก็คือน้องยอดเยี่ยมนะคะยี่สิบสามปีจะมายืนบนเก้าอี้สองขานะคะมาดูเรียกว่ากำลังใครมากมายกว่ากันนะคะผู้ท้าชิงน้องปีเตอร์อายุอย่างน้อยแค่เก้าขวบนะคะท้าทายรุ่นพี่เลยอายุสิบสามปีเขาบอกว่าพอพี่นะช้างช้าอืดอาดกลัวกล้ามเนื้อพี่จะไม่ไหวแล้วนะคะเกิดเป็นช้างต้องแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะต้องออกสนามรบมากมายนะคะเลยจะท้าทายนะคะผู้ท้าชิงค่ะเชิญเลยค่ะ โอ้โหโชว์ความหล่อเหลามากเลยนะคะคิดว่าตัวเองแน่บอกโชว์ความรักเลยเป็นไงพี่ยอดเยี่ยมกล้าหรือเปล่ากล้าเชิญเลยนะคะพี่ยอดเยี่ยมโอ้โหพี่ยอดเยี่ยมบอกว่าถูกกันคนละพอสอเลยนะคะเชิญเลยค่ะพี่ยอดเยี่ยม มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็คำรามอย่างท้าทายว่าไงน้อง โอ้โหเป็นไงท้าทายกันอ่ะอย่างนี้ต้องรู้จักนี้เลยดีไหมเอาไหม นะรู้จักนี้เองหรือเปล่าคู่นี้ นะเป็นเปล่าเออแต่เราจะต้องท้ากันก่อนนะคะแข่งขันกันว่าใครจะมีความอดทนอดกลั้นนะคะได้เก่งกว่ากันนะคะเราขอกรรมการของเราด้วยนะคะน้องชายของเรานะคะเป็นกรรมการเอาเอาตัวกรรมการอย่าเข้าข้างใครเลยค่ะเพื่อนมาตรงๆเลยนะคะน้องก้อยห้ามลำเอียงนะคะห้ามลำเอียงโอ้โหมีการรู้กันสีหน้านะมีการกระซิบกันนะคะน้องยอดเยี่ยมบอกเอาไม่ได้ไม่ได้
หนังช้างมันหนาแม่ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
น้องยอดเยี่ยมบอกว่าขู่นะอย่านะอย่านะอย่านะโดนแน่แน่นะเดี๋ยวจัดการนะกรรมการนะคะแล้วเรากรรมการทุกคนพร้อมแล้วหรือยังคะพร้อมนะคะอ่ะนับหนึ่งสองสามขอเสียงตบมือด้วยค่ะ นี่กรรมการกรรมการเขาช่วยอะไรแย่อะไรแย่นม พี่ยอดเยี่ยมเขาได้ยังไงนะคะพี่ยอดเยี่ยมเขาเป๋เลยเห็นไหมเนี่ยอะไรกันเนี่ยมีเกาขาเกาแข้งโอ้โหอย่างนี้นะกรรมการในลำเอียงนะคะโดนไฟแดงแน่นอนค่ะขอเสียงปรบมือน้องยอดเยี่ยมน้องเซนเตอร์น้องช่วยสิริด้วยค่ะขอบคุณค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการของตัวเล็กๆมากนะคะน้องฟ้าของเรานะคะเป็นช้างเพศเมียนะคะท้าทายช้างเพศผู้ทั้งสองเชือกเลยนะคะตัวเล็กๆอายุเท่ากันนะคะเมียน้องพญาเพชรเล็กที่สุดนะคะอายุสองปีนะคะมาเลยขึ้นบนเก้าอี้เลยนะคะขึ้นอย่างองอาจแล้วนะคะแล้วก็หันกลับมาทันทีเลยเป็นไงนี่มงคลพญาเพชรสู้หรือเปล่าดูเป็นผู้ชายนะคะสู้หรือเปล่านะคะสู้เชิญเลยค่ะ ปกติแล้วนะคะในกลุ่มของช้างนะคะอยู่เป็นโขงนะคะผู้หญิงนะคะช้างตัวเมียนะคะเป็นจ่าฝูงนะคะเรียกว่าแม่แฝกนะคะจำไว้เลยนะคะเพศชายช้างงาไม่ใช่จ่าฝูงนะคะเป็นเพศเมียเท่านั้นนะคะเรียกว่าแม่แฝกนะคะแต่ตอนนี้ครอบครัวของมนุษย์ล่ะคะใครเป็นช้างเท้าหน้า ทราบไหมคะช้างเข้าหน้าก็คือผู้ชายนะคะแต่ผิดไปอย่างเลยนะคะผู้หญิงเป็นควานช้างนะคะนั่นนะคะถ้าครอบครัวไหนนะคะให้ผู้หญิงเป็นควานช้างครอบครัวนั้นจะรับรองและอยู่เย็นเป็นสุขนะคะเงินไหลมาเทมานะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะดิฉันบอกได้เลยนะคะความอดทนอดกลั้นของผู้หญิงมีมากดิฉันเชียร์เลยค่ะน้องฟ้ารุ่งเป็นช้างเพศเมียเป็นผู้หญิงชนะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะผู้หญิงเนี่ย